สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ เช้านี้ก็จะมาจัดเมนูนี้นะ เตรียมไว้ให้กับสองอาหลานเนาะ ก่อนนานแล้วที่ไม่ได้ทานเมนูนี้นะคะ ลืมไข่ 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 ไข่กระเทียมก็จะไหม้ละ ซีอิ๊วดำลงไปนิดๆ พอมีสีสัน กินน้อย น้อยอะไรเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูข้าวผัด แค่นี้นะ ก็ไม่หมดแล้ว มินน้อยหน่อย เดี๋ยวเอาก่อน ชิป อ่ะมากินลูกมานั่งกินแล้ว เดี๋ยวพี่พลอยกินเป็นลูกไปเลย
แล้วหนูสามารถออกแรงขี่ได้ด้วย ที่หนูสามารถ
เอออากินแล้วกินแล้วเดี๋ยวลุงเก่งมาแล้วเอาคบกันแล้วใช่ไหมนี่
ออกแรง
โอ้น่าจะลืมน้ำนะ โอ้ย เอาน้ำให้ก่อน อ่ะกินเลยกินเลยเดี๋ยวไปเอาน้ำให้ก่อน
นี่ เคยจะไปพอเลยนะ
มากินกินนั่งกินดีๆให้อิ่มแล้วลูก เอาน้ำให้ก่อน น้ำก็เอาไปเผื่อ เอากินลูกกินให้หมดได้นั่นน่ะ ไม่กินให้หมดนะได้กินหมดนั่นน่ะโตแล้วนั่นน่ะ ถ้ากินหมดนั่นน่ะ กินให้หมดเลยนะแล้วแตงก็กินให้หมดเลย กินน้ำใส่ให้ก่อน เดี๋ยวลืมนั่นเนี่ย ของมินเรียบร้อย ขนม นมเปล่า
ใช่เลยนม
เรียบร้อย นี่พี่พลอย กินยังลูกกินยัง
แม่ก็เหมือ
โอ้ไม่ประมาณเลยเหรอ อันนี้กินน่ะ กินได้กี่คำแล้วน่ะ ข้าวผัดน่ะ หืม
ฮะ พี่อีกเหรอ
เอ้า พี่ยกหม้อแล้วนะน่ะ เออ พี่พลอยยกหม้อแล้วนะตัวเองอะดมเอา ไม่โตสักที แตงกวาเบะอุตส่าห์ซื้อมาให้ จับจานด้วยลูก
ของใครแม่
มันโอนมันบองเล่นมัน ไม่ได้ซ้ำมันเลยกินเพื่อจะบันนี้
ต้มห่างเลย ไปเลย
เราจะไปดังไฟแล้ว
รองเท้าหนู
หืม
รองเท้าหนู
หนูใส่หรือยังรองเท้าโรงเรียนเหรอลูกใส่แล้วใช่ไหม
ไม่รองเท้าหนู
โอ้ไปเห็นตังค์ด้วย10 บาท <laughs> นู่นข้างล่าง
เขาไม่เห็นรองเท้าไหม
เห็น
ไม่รองเท้าใส่เดินเลย รองเท้าใส่เดินเล่น
เห็นสิลูกเห็นสิ โอเคโอเคสำหรับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน